ยุวเกษตรกรโรงเรียนเกาะแต้วพิทยาสรรค์ อำเภอเมืองสงขลา จังหวัดสงขลา ลงแขกเก็บข้าวหลังจากร่วมกันปักดำมากว่า 4 เดือน เกษตรอำเภอเมืองสงขลา จับมือเทศบาลตำบลเกาะแต้ว ศูนย์บริการและท่อเทคโนโลยีการเกษตรประจำตำบลแต้ว และกลุ่มนาข้าวพื้นเมืองบ้านเกาะแต้ว นำนักเรียนยุวเกษตรกรโรงเรียนเกาะแต้วพิทยาสรรค์ ลงแขกเก็บข้าวในแปลงนา บริเวณทุ่งนาบ้านเกาะแต้ว หมู่ที่ 6 ตำบลเกาะแต้ว อำเภอเมืองสงขลา หลังร่วมกันปักดำมาเมื่อเดือนพฤศจิกายน ปลายปีที่ผ่านมา ขณะนี้แปลงนาที่เด็กๆ ได้ช่วยกันปักดำ ถึงเวลาเก็บเกี่ยวผลผลิตแล้ว กิจกรรมลงแขกเก็บข้าว เป็นกิจกรรมหนึ่งที่เด็กๆ กลุ่มยุวเกษตรกรโรงเรียนเกาะแต้วพิทยาสรรค์ ทั้งพี่และน้องรวมทั้งคุณครูจะได้ร่วมกันลงแขกเก็บข้าวด้วยกันอย่างต่อเนื่องทุกปี สร้างความรักความสามัคคีในกลุ่มยุวเกษตรกร ซึ่งปีนี้ก็ย่างเข้าปีที่ 5 แล้ว เด็กๆ ต่างตื่นเต้นและภูมิใจที่ได้เห็นรวงข้าวเหลืองทองสวยงาม จากแปลงนาที่เขาได้ร่วมกันปักดำกันมา กระทั่งวันนี้ได้ร่วมกันลงแขกเก็บข้าวที่ตนเองได้ปลูกไว้อีกครั้งหนึ่ง และปีนี้ก็เช่นเดียวกัน ร่วมกันเก็บข้าวด้วยการเก็บกับมือที่ใช้แกะเป็นอุปกรณ์ในการเก็บข้าวทีละรวง ซึ่งบางคนที่ไม่ถนัดการใช้แกะ ก็ใช้กรรไกรเก็บข้าวทีละรวง ทำให้เด็กๆ ได้เรียนรู้การทำนา จากการลงมือทำจริง ได้ประสบการณ์จริง จากการเรียนรู้นอกห้องเรียน สร้างความเพลิดเพลิน และความสนุกสนานให้แก่เด็กๆ ยุวเกษตรกรเป็นอย่างดี
ไม่ต้องจ่ายค่ะ ไม่ต้องจ่าย
วันนี้เรามาเก็บข้าวกันนะคะ
และลงเซ็นเซอร์หน้าพวกหนูได้นะคะ ด้วยนะคะ เดี๋ยวพวกหนูดัง
เยี่ยมเยี่ยมด้วย